ดีใจจนคิดไม่ออกเปิดใจเศรษฐีป้ายแดง หวังเล็กๆกลับถูกหวย สามสิบ ล้าน ดีใจจนคิดไม่ออกเปิดใจเศรษฐีป้ายแดงหวังเล็กๆแค่สองตัวท้าย แต่กลับถูกหวย สามสิบ ล้าน บอกดีใจจนคิดไม่ออกว่าจะใช้เงินก้อนนี้ยังไง วันที่ หนึ่ง กันยายน หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอัครเดชพิมพ์เขตอายุ สามสิบสาม ปี พร้อมแฟนสาว ชาวตำบลโนนปอแดง อำเภอผาขาวจังหวัดเลย ได้เดินทางพบกับพนักงานสอบสวนสภ.ผาขาวจังหวัดเลย หลังเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้รับเงินรางวัล สามสิบ ล้านบาท โดยได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดห้า งวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน หกสี่ จำนวน ห้า ใบ มาลงบันทึกประจำวัน นายอัครเดชเศรษฐีใหม่เปิดเผยว่าตนและแฟนสาวได้ซื้อลอตเตอรี่ซึ่งเป็นเลขชุดจำนวน ห้า ใบ โดยซื้อเลขท้าย เจ็ดห้า โดยหวังว่าจะถูกรางวัลเลขท้าย จนกระทั่งหวยออก มีคนบอกว่าหวยออก เจ็ดห้า ตนและแฟนก็ดีใจว่าถูกหวย พอมาตรวจอีกทีจึงพบว่าลอตเตอรี่ที่ตนซื้อนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวน ห้า ใบ มีมูลค่า สามสิบ ล้านบาท จึงได้เดินทางมาแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ส่วนเงินจะใช้ยังไงยังคิดไม่ออก ยังดีใจและยังไม่หายตื่นเต้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ